สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กรุงเทพมหานคร ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทย และ 109 โรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดกทม เดินหน้าประกาศเจตนารมณ์โรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ากรุงเทพมหานครร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทย ประกาศเจตนารมณ์โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และสิ่งเสพติด พร้อมปล่อยขบวนรถรับจ้างสาธารณะร่วมรณรงค์ให้กรุงเทพมหานคร ปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2567โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนแกนนำ 109 โรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดกทม ร่วมประกาศเจตนารมณ์ หวังลดจำนวนอัตราการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชน พร้อมสนับสนุนแกนนำนักเรียน ร่วมกันสร้างสุขภาวะที่ดีในกลุ่มนักเรียนค่ะ ทางด้านดร.วิลาวัลย์ธรรมชาติที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่ารองศาสตราจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้มีนโยบายประกาศให้โรงเรียนในสังกัด 437 โรงเรียน มีแนวทางปฏิบัติเพื่อป้องกันและควบคุมบุหรี่ไฟฟ้า น้ำยาหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา โดยสถานศึกษาและสำนักงานเขตทุกแห่งจะต้องดำเนินการ 5 มาตรการดังนี้ 1. สถานศึกษาทุกแห่งต้องเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งต้องจัดให้มีการติดป้ายประกาศหรือประชาสัมพันธ์อย่างชัดเจน 2. ให้สถานศึกษาตรวจสอบสิ่งของที่นักเรียนนำมาใช้ในสถานศึกษา รวมไปถึงบริเวณโดยรอบ เพื่อป้องกันการพกพาบุหรี่ไฟฟ้ามาใช้ในสถานศึกษา 3. ให้สำนักงานเขตตรวจตาเข้มงวดไม่ให้มีการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ารอบสถานศึกษา ชุมชน และในพื้นที่ต่างๆโดยมอบหมายให้ฝ่ายเทศกิจ ฝ่ายการศึกษา และฝ่ายสิ่งแวดล้อม และสุขาภิบาล บูรณาการร่วมกันบังคับใช้กฎหมาย 4. ให้โรงเรียนจัดทำกล่องสำหรับใส่บุหรี่ไฟฟ้าหรือ drop box ที่ตรวจยึดได้จากนักเรียน และจัดทำบัญชีรายชื่อพร้อมส่งมอบบุหรี่ไฟฟ้าให้สำนักงานเขต และ 5. ให้ศูนย์บริการสาธารณสุขเป็นผู้ให้ความรู้ให้คำปรึกษา ตรวจเยี่ยมสถานศึกษา พร้อมให้การช่วยเหลือบำบัดรักษาการติดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าของนักเรียน ทั้งนี้ผู้ที่อยากเลิกสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าสามารถขอรับคำปรึกษาได้ที่สายด่วนเลิกบุหรี่ 1600 หรือศูนย์บริการสาธารณสุขทั่วทั้ง 50 เขตของกรุงเทพมหานคร